สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto News นะครับ วันนี้วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า มีข่าวใหญ่ที่น่าสนใจมาก ๆ จากเอลซัลวาดอร์ครับ คือพอร์ต Bitcoin ของประเทศเขาเนี่ยทำสถิติสูงสุดใหม่ตลอดกาลเอ่อในแง่ของมูลค่าดอลลาร์สหรัฐ แตะที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือถึงแม้ว่าจำนวน Bitcoin ที่เขาถือครองจริง ๆ เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นไม่มากนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อยสี่สิบสี่ บี ที ซี แต่ว่าด้วยราคา Bitcoin ที่พุ่งสูงขึ้นมาก ๆ ในช่วงนี้ล่ะค่ะ เลยทำให้มูลค่ารวมของพอร์ตในสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยทำ all time high ใหม่ไปเลย
อ๋อ ครับครับ ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับว่าอะไรเป็นปัจจัยหลักๆ ที่ทำให้มูลค่ามันพุ่งขึ้นขนาดนี้ครับ
หลักๆ เลยนะคะก็คือราคา Bitcoin ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าเราไปดูข้อมูลจากเว็บ bitcoin dot gob dot sv นะคะ จะเห็นเลยว่ากราฟมูลค่ารวมที่เป็นพื้นหลังสีเขียวๆอะค่ะ มันพุ่งขึ้น ชันขึ้นตามราคาตลาดเลย
อืมอืม
ในขณะที่จำนวน บี ที ซี จริง ๆ ที่เขาถืออยู่ที่เป็นเส้นสีเหลืองนะคะ มันจะค่อยๆ เพิ่มขึ้นทีละน้อย เป็นขั้นบันไดเล็ก
อ๋อ อันนั้นคือตามนโยบายที่เขาซื้อเพิ่ม
ๆ ใช่ค่ะ เป็นผลจากนโยบายซื้อ หนึ่ง บี ที ซี ต่อวันของประธานาธิบดีบูเคเล่ที่เขาทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วค่ะ ถ้าให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ เทียบกับช่วงกลางเดือนกันยาที่ผ่านมา ตอนนั้นมูลค่าพอร์ตยังอยู่ที่ราวๆ หกร้อยแปดสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเอง ตอนนี้ก็คือเพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วในเวลาไม่นานเลยค่ะ
โห สิบสามเปอร์เซ็นต์ในไม่กี่สัปดาห์แสดงว่า นโยบายของประธานาธิบดีบุเคเล่นี่คือ ยังคงเดินหน้าเต็มที่เลยสิครับเนี่ย
ชัดเจนมากค่ะ เขายังคงสนับสนุน Bitcoin อย่างแข็งขันมาก ๆ นอกจากนโยบายซื้อรายวันแล้วเนี่ย ประเทศเขาก็ยังมีโครงการอื่น ๆ อีกนะคะ อย่างเช่นพวก Bitcoin Bonds ที่เคยพยายามจะออก หรือว่าเอ่อการขุด Bitcoin ด้วยพลังงานความร้อนใต้พิภพจากภูเขาไฟ
ครับครับที่เป็นข่าวอยู่พักหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีโครงการ Bitcoin City ด้วย ทั้งหมดนี้มันทำให้เอลซัลวาดอร์ถูกมองเหมือนเป็นเอ่อเหมือนห้องทดลองอะค่ะสำหรับนโยบายการเงินที่ใช้ Bitcoin เป็นมาตรฐาน แล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ถือ บี ที ซี มากที่สุดในระดับรัฐบาลด้วยค่ะ
เข้าใจครับ และทีนี้ไอ้คำว่ากำไรที่เราพูดถึงเนี่ยมูลค่า เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์เนี่ย เราควรจะเข้าใจมันยังไงดีครับ มันคือเงินจริง ๆ ที่เขาเอาไปใช้ได้เลยหรือว่ายังไงครับ
อ๋อค่ะ อันเนี้ยต้องมองเป็นกำไรบนกระดาษหรือ unrealized profit มากกว่าค่ะ
กำไรบนกระดาษ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามูลค่าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันมาจากการตีราคาตามตลาดณปัจจุบัน แต่ว่าเอ่อรัฐบาลยังไม่ได้มีการขาย บี ที ซี พวกนั้นออกมาจริงๆ
อ๋อ ยังไม่ได้ขาย
ค่ะ ยังไม่ได้ขายออกมาเป็นเงินสด เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ใช่เงินจริง ๆ ที่จะเอาไปใช้จ่ายในงบประมาณได้โดยตรงค่ะ แต่ว่ากลยุทธ์การทยอยซื้อสะสมแบบนี้หรือ ดี ซี เอ ซื้อวันละ หนึ่ง BTC ที่เขาทำมาเรื่อยๆ เนี่ย มันก็ช่วยให้ประเทศมี Bitcoin มากขึ้นเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็ได้ต้นทุนเฉลี่ยด้วย ซึ่งก็มีการประมาณกันว่าต้นทุนเฉลี่ยของเอลซัลวาดอร์น่าจะอยู่แถวๆเอ่อสี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC ค่ะ
สี่หมื่นสองพัน
ค่ะ การถือครองแบบนี้มันก็เลยเปรียบเสมือนการมีทองคำดิจิตอลเก็บไว้ในคลังสำรองของประเทศนั่นแหละค่ะ
อืม เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลในคลังสำรอง แต่ก็แสดงว่ามันก็เป็นการลงทุนระยะยาวที่เอ่อค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกมันผันผวนมาก ตัวเลขนี้ขึ้นมาเร็ว แต่ก็คงมีช่วงที่มันลงไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ มันต่างจากสินทรัพย์สำรองแบบเดิมๆยังไงบ้างครับเรื่องความเสี่ยงเนี่ย
ใช่เลยค่ะ ความผันผวนเนี่ยคือลักษณะเด่นมาก ๆ ของ Bitcoin ซึ่งมันต่างจากสินทรัพย์สำรองแบบดั้งเดิม อย่างเช่น ทองคำจริง ๆ หรือพันธบัตรต่างประเทศ ที่ปกติมันจะนิ่งกว่ามั่นคงกว่า การที่มูลค่าพอร์ตของเอลซัลวาดอร์มันเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ในไม่กี่สัปดาห์ได้เนี่ย มันก็สะท้อนว่า อืม มันก็สามารถลดลงได้เร็วพอๆกันเหมือนกัน
ครับ
นี่คือความเสี่ยงที่มาพร้อมกับโอกาสทำกำไรที่อาจจะสูงกว่าสินทรัพย์แบบเดิมๆ การตัดสินใจของเอลซัลวาดอร์ครั้งนี้เลยเป็นการเดิมพันที่เอ่อค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ กับอนาคตของ Bitcoin แล้วก็เป็นการทดลองที่ทั่วโลกก็ยังคงจับตามองกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกนะครับ วันนี้ทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับว่าตัวเลข all time high ล่าสุดเนี่ยมันสำคัญยังไง แต่ก็ต้องมองในบริบทของกลยุทธ์ระยะยาว แล้วก็ความเสี่ยงที่เอลซัลวาดอร์กำลังเผชิญอยู่ด้วย เป็นกรณีศึกษาที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ผมมีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดต่อนิดนึงครับ คือนอกเหนือจากเรื่องมูลค่าที่เป็นตัวเงินที่มันผันผวนแล้วเนี่ย การที่ประเทศหนึ่งเอาตัวเองไปผูกกับ Bitcoin ลึกขนาดเนี้ยมันอาจจะส่งผลกระทบอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับตัวเลขโดยตรงเลยก็ได้นะครับ ทั้งบวกทั้งลบต่อแบบอัตลักษณ์ของชาติ หรือระบบการเงินในระยะยาวเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นคำถามที่น่าจะต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปยาว ๆ เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตแบบนี้อีกครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ